โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ นี่ก็ฮีโร่ Ravenor ทุกคนในโหมด ซี เอ็ม นะฮะเล่นเป็นเลนล่างนะวันนี้ต้องเกริ่นก่อนนะว่าอ่าสายที่ผมจะเล่นต่อไปนี้นะฮะไม่แนะนำให้ไปเล่นตามนะแต่ว่าแบบมีคน donate ขอมาอ่ะเราก็ จะพยายามทำให้ได้อย่างที่ขอนะ อาจจะไม่ได้แบบคือเขาขอเวท full เวทผมอาจจะไม่รู้มันจะเวทสุดไหมแต่อยากขอขอมี Elder สักอันอ่ะมันต้องมีว่ะ Elder อ่ะ แล้วมันมันช้าไปเลยนะมันจะตีช้าไปรีด damage ได้ไม่สุดนะ ส่วนที่ที่คิดไว้ก็จะเป็นแบบแมดเมดทวินเบดกิมมอร์พวกเนี้ย บี เค บี บิงอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป
ศัตรูหายไป
เอ้ยระวังพี่ นั่นไง นึกว่าใส่สุด แม็กมินมานาหมดละ มานาผมพอสองกิวบ้างวะ
คำนวณดิ
พออยู่พออยู่ เฮ้ยเฮียไม่โดนไม่โดนได้ไงวะ มันหมดแล้วมันหมดแล้ว ตีไปเลย
ศัตรูหายไป
ได้ต่อมา เรียบร้อยโชคดี
ตายแอดแลดสองเลย
ยังไม่มี skill เลยผมเพิ่งใช้เล่นกับเต่าเอ้ยแต่เล่นไปก่อนได้ แม็กมิดหมดเอ้ยมันจะออกเจดเลยนะ เอาเรื่องเกิน พี่เน้นอะไรเน้นสามเน้นหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
อ๋อเน้นหนึ่ง พี่กูง่วงแล้วเลย
อืมกูเซิร์มละ
<laughs> เล่นไหมเนี่ยตาตัวไปเลย
ใหม่ละ ออน เสียงไม่มีละ
ตอนนี้ผมก็จะไปอาบน้ำนอน วิทมาว่ะ โอ้โห เราแลกกลับไปได้ไหมวะพี่ เอ้ยสวยอยู่ อืมแต่เขามาห้า เอ้ยฟินกูวิ่งมาเลยเว้ย
อ้าว
เอ้ยเฮีย อ๋อติดพิษพี่นุตาย อ๋อเน้นหนึ่งทีนี้ศาสตร์ก็หนึ่งกัดแรงนี่ว่ะ
มันไม่นับคนละอันกัน
ไม่นับเหรอเพราะศาสตร์มัน
อืม มันแยกกันมันแยกกัน
มันได้ skill หนึ่งนี่
มันติดคนละแบบกัน
อ๋อผมคิดว่าแบบรวมกันไปเลยถ้า up หนึ่งเยอะก็ ulti ก็แรง ulti ก็ติดพิษนานอะไรเงี้ย ก็จะผิดมาตลอดเลย แต่ถ้าเกมนี้ไอ้แมนเมดก็ดีอยู่อย่างตรงที่ว่ามันมีเดฟบูดนะคน กดแล้วได้เกาะ เกิดโดนตบ ผมจะไม่ทันเอานะแต่เพื่อนทันกันนะ โอ้กูโดนเตี้ย ไม่มี skill มีแต่ตีสดเนี่ยแหละ ป้อมตีผมอยู่ เอาไม่ได้มา ขอเอลเดอร์ก่อนนะทุกคนขอเอลเดอร์ก่อน เอลเดอร์เดี๋ยวแมนเมดนะ พี่กูมาโชว์ไฟกระพริบอะไรเนี่ย มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่มันเลาะป่ามาล่ะ
อื้อหือ
ได้รูนกดเห็ดไปแล้วนะ
เออถอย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 
ล่าง รูนเฮด
ลูนเฮช มาละเอลเดอร์พาราไซ ว้าบนไหมพี่
ไม่น่าตาย ไม่จำเป็น
ไม่รู้แต่ผมมาแล้วต้องมีเรื่อง
เรื่องของใคร
เอามันจบแค่นี้มีแค่สองตัวนี่หว่า เฮ้ยใครแตกไว้ ลูกกูเอาเลย เฮ้ยมันอยู่บนหมดพี่
กูจะ solo queue แข็งเลยเด็
มีวะปะ ไม่โดนหนูถ้าโดนนะมึงตายคู่อ่ะ เสียงดังฟังชัดเสียงปืน
ระวัง
solo queue
Defend your buildings, damn it!
เห็นเต่าแบบแบบ
เออว่ะนนท์มันติด skill หนึ่งของแฮกจริงๆด้วยว่ะเป็นหนึ่งแทนว่ะ
อ่ะเห็นไหมสรุปกูไม่ได้เข้าใจผิดใช่ไหม
เออพี่ลองอ่านแล้วใช่
วิทหิวไอ้เหี้ยวิทหิว
กูเบื่อตัวเองยิบหายตอนนี้
ห่วยมันแม่นบ่
อ้าย
ทำไมวะ
เสียงอะดิ
เป็นไรพี่
Just getting started.
เสียงกูไม่มี
อ้อ เอาหมดแล้ว
Defend your buildings, damn it!
เออ
ダブルタップ。シリアルシンガーハットトリック。
มันยังไม่หายหายเต็มเต็มที่หรอใครพี่อะ
อืมมันยังแบบเหนียวเหนียวคออยู่ ไม่ค่อยอายนะแต่มันเหนียวเหนียวคอ
มันก็เหมือนผมอะ ที่แรกอะไอตอนวันสองวันแรกอะอย่างนี้เลย มันจะคันคันคอมีเสลดตลอดเวลาเงี้ยตื่นมาเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าได้อยู่ ตีกูไม่ปล่อยเลยแล้วนะ
I'm just getting started.
เรียบร้อยเดี๋ยวไอ้นม ไม่มี skill หนึ่งไว้เหี้ย เพิ่งมา
Defend your buildings, damn it!
ป้อมแตกไหม ไปล่างหรือบนดีวะคีปเยอะ ทั้งบนทั้งล่างเลย โอเคใกล้จะได้แล้วคนแมทเมดนะ ชิ้นแรกของเส้นทางสายเวทของเรา
ขอกำลังเสริมหน่อย
ขาดพันหนึ่งว่ะ
Defend your buildings, damn it! The Legion have destroyed a Hellborn tower.
อ่าแมทเมย์ก่อนละกันอ้าวกลางแหก
Defend your buildings, damn it!
เอ้ยเหมือนบนจะเยอะว่ะ น่าจะเท่าๆกันแล้วล่างสองบนสองจะได้แล้วจะได้แล้วเออบวกล่างกันอยู่เอาบนเลยได้แล้วทุกคน Match Made นะ อ่านว่าอะไรวะ Armor of the Mad Mage กดใช้คือล้างดีบัฟได้นะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
กลัวมีคนมาดัก เต่าดับแสง อู้วิทมาวิทมาวิทมาพี่แต่ผมมีแมดเมดแล้ว เอ้ยมันมอบอะพี่ นั่นวิทมาผมรับให้รับให้ก่อน โอ้ตายเฮียอย่างเงี้ย ไม่ได้กดแมดเมดเลยเฮียกูนิ่งเลยกูนิ่งเลย ต่ออยู่
โคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
ตันสอง งั้นก็ต้องมี บี เค บี ด้วยพี่เฮีย
Sit down, son.
สกิลแม่ง จุกจิกเยอะ
I'm just getting started. Sit down, son. Mm. No one is going to save you.
ผมบิงมาเล่นก่อนไหม
Defend your buildings, damn it!
ลงไปนี่ตายแน่เลย พี่อยากลงปะล่ะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
พี่โนลงเปล่า
ไม่มีวะ
อ่าเรียบร้อยดิ
แมนเมดล้างไปดิ
ยังไม่ได้กดยังไม่กดอึบไปอยู่อึบไปอยู่ ได้ตัวเดียว มันบิงกี่ตัวแล้วนะสอง ผมอยากได้บิงก่อนว่ะแต่เขาซัดกันแล้ว ได้บูดหลัง
Next. Bow before me.
โอ้โหโดนอะไรก่อนวะเมื่อกี้โดนชะงัก โอ้หลอดยาก ตอนนี้แม่งโดนอะไรชะงักก่อนไม่รู้
บินเผามันเลยสูตายแอดแลดสองเลย
แบ็กมีดเปล่า
ไม่รู้เต่าเกี่ยวมั้ง อยากได้เบงจังเลย นี่เราไปบวกถิ่นเขา เพื่อนเอาปะหรือให้กูสามร้อย บวกเร็ว ห้าสิบบาทน้อง
แม่งตบกูเลย
ได้บูดโซแท็บใหญ่อะ
Sit down, son.
อยู่ไหม ไอ้วิทมันร้อนอะไรอ่ะ ได้บิงละ มันบิงสี่เลยว่ะพี่เรามีใครม็อกไหมคุ้มเลยนะ
ห่วยมันแมนบอ
รอบล่างเลยไหม
ห่วย
ยังไม่มีความสิบวิอ่ะ
มันก็เป็นจังสั้นน่ะ ตายแอดแลดสองเลย
ห้าวิ จะเล่นสองคนใช่ไหม ผมว่าป้อมหลังนะ เอาใครวิทเล
เข้าหลัง
กระดอกกระเดียแต่อ๋อ
Choo choo, mother.
โดนตึงอยู่
You and I are gonna be real Defend your buildings, damn it!
โอ้มันตบพี่กู
I'm just getting started.
เอาไม่ว้ามาตรงนั้นวะ
Look easy.
เรียบร้อยดิ
Silent but deadly.
Choo choo, mother. No one is going to save you.
อะไรต่อดีทวินเบด
อืมบี เค บี ดิ
เออแต่มันต้อง บี เค บี ก่อนนะคือตอนเนี้ยขอ บี เค บี ทีเนี้ยจะออกอะไรก็แล้วแต่เลยนะต้องมี บี เค บี ก่อน
ใช่
บี เค บี แล้วหลังจากนี้ก็ จะออกกิมมออะไรก็ได้ แต่คิดว่าสามสีน่าจะคุ้มกว่านะ แต่เดี๋ยวจะลองกิมมอให้นะ เอา บี เค บี ก่อน งั้นโดนไอเนี่ยโดนวิดโดนแบ็กมิดมันเล่นยาก ไอ้แมทเมดมันกดมันล้างแค่ทีเดียวทุกคนมันไม่ได้มันไม่ได้ต้านทานเวทมันแค่ล้าง มันกำลังขึ้นไปบนกันแบ็กมิดกับไอ้ อะไรวะไม่แกเต่าหรอวะ
Silent killer.
Next. Bow before me.
แข้งหลัง
You and I are gonna be real good friends.
ยิงฟินกูตาย
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
อ้าวไอ้หนุ่ม
All day, I make this look easy.
กูตีหมดอะกบเกือบอะ
Defend your buildings, damn it!
ยังบิงไม่ได้
Somebody.
นี่ไงกูหลบไปในซอกป่า
No one is going to save you.
โอ้แต่แม้เมจมันเก่งเลยมันแรงเลย ลบเกาะเวทนะตัวเราตีเวท เฮดว่ะ เอ้ยกดแบ็คแล้วกดไม่ทันว่ะ โอ้โหกูโดนตบอีกไอ้เหี้ย
I bet you're starting to like it.
โอ้ยคูณสามอีก
You and I are gonna be real good friends.
โดนอะไรไม่รู้เหี้ย
ตายแอดแลดสองเลย
ติดพิษพี่อยู่นี่
Shadow Warrior.
เออ ผมเห็นแข้งว่ะ แต่ไม่เห็นวิทเลใช่ไหมต้อง ตอนเข้าต้องกด บี เค บี ไหมเนี่ยไม่เห็นวิทอะ เดี๋ยวแม่งโผล่มาจากไหนไม่รู้ โอเคมันอยู่บนทุกคนผมเล่นกับแข้งได้
You are a legend. Silent but deadly.
แข้งตาย
You and I are gonna be real good friends.
Defend your buildings, damn it!
ของกดเยอะเอาเรื่องอยู่นะ เต่ามันนูอะ
Regeneration.
อะไรข้างบนเขาไล่จับเต่ากัน บนเล่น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  อืมพี่กูล่วงไปเลย โหบึ้มสวยแต่มัน บี เค บี แล้วกูควรทำยังไงฟินก็ไม่ใช่ว่า จะมีสาระ
หนึ่งห้าไอ้นนท์
Tasty!
เดดบูตกไปแล้ว
มันยังเหลือวิเลเลย
บิเลเสร็จ
ฆ่าวิเลเสร็จโดนแบ็กมิด
ใช่ เอาไปมิดต่อ
มาดูมานาป่ะวะ
ไม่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 ตรงนี้
ต้องรอเพื่อนเกิดสักคน เดวูโคเด็ก แม่มันกะแบบตบเสร็จฉีดต่อ เอ้ยโดนแล้วนะไม่ก็
<coughs> โดนบิเล
You and I are gonna be real
I'm just getting
good started.
ปลดอาวุธว่ะเห็นแวบๆ เอื้อไม่รอด ป้อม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 
ปีนเผามันเลยสูตายแอดแลดสองเลย
ปินกูสิบสี่
ห่วยมันแมนบอกูสิบ่ยอมเสยจัดไปเลยสาม
โอ้กูเบื่อตัวเองว่ะ
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
กิมมอไม่น่าได้แล้วทุกคน ดูจากฟินแล้วฟินมันยิงไม่ได้นะคือผมต้องแบบไปให้สุดแล้วตอนนี้ ไปตีให้สุดแล้ว เลยว่าจะสามสี่แต่สามสี่มันก็ยังเวทอยู่แหละ ยังได้อยู่เล่นกับแมทเมียก็เก่งอยู่ แต่เลทยังไงผมก็ต้องขายแมทเมียทิ้งนะ ผมมีผมโดนดิสอาร์มแล้ว แฮงค์คิดว่ามันอยู่ตัวเดียวปะ นู่นมันจับบน
Choo choo, mother.
เขาเดินกันเป็นแก๊งแล้ว เจ้าเต่ามันดิสอาร์ม เออมันเห็นผมแล้วนะ ยังไม่ได้กดแบ็คแต่เอลเดอร์คูลดาว ใคร ตัวอะไรได้บูดเหรอ ลองกดเล่นๆแล้วลั่น <laughs> พี่กูต้องนอนแล้วไอ้เหี้ย มันเดินทางนู้น ได้ไหมตรงกลางอ่ะ ผมอยากเอาวิทย์ ตายพี่นาผมละ
You and I are gonna be real good friends.
สวย มันมีซื้อเปล่าวะ กลัวโดนคูณเหมือนกันนะ กูไม่แทงก็ไม่มีตัวแทง
The Hellborn have destroyed a Legion Tower. A Legion barracks has been destroyed. A Legion barracks has been destroyed.
ไม่โผล่เลยเหรอวะอยากดัก ถ้าผมไม่มีช่องถือเลย ใครถือได้ไหมไม่มีช่องอ่ะ เก็บเก็บเลย เหมือนมันกำลังมาปะ
That was one big ass monkey.
กดเห็ดไปเห็ด ผมสั่งเห็ดมา ลุย กูไปซัดแข้งคนเดียวเลยได้ไหมจะโดนดิสอาร์เปล่าวะ เนี่ยรับคลิปกลางด้วย โอ้ไปก่อนวะ ถ้ามันเลี้ยวขวามันก็น่าลุ้นนะแม่งเลี้ยวซ้าย
ระวัง
ตายนะพี่ เฮ้ยตบไม่เข้าตบไม่เข้าดีกว่าแม่เมทันหลังก็เจ็บสวย
I'm just getting started. You and I are gonna be real good friends. Next. The Hellborn have destroyed
สุดทางพอดีไง
I make this look easy. You and I are gonna be real No one is going to save you.
Choo choo, mother.
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
ยังไม่คอนเลย
A Legion Barracks has been destroyed. A Legion Barracks has been destroyed.
มันยังมีบาแลก บน ที่เสียของไปแล้ว
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
โอ้แต่ดูเลือด เวอร์มากเลย แต่น่าจะแรงกับคีป ยูสามดูดเลือดด้วย ห้าวิมี บี เค บี เล่นได้ มีแบ็คละ
The Hellborn have destroyed a Legion Tower. A Legion Barracks has been destroyed.
จี จี
A Legion Barracks has been destroyed. I'm just getting started.
ครั้งไหนกูขอตีมึงหน่อยดิ
I'll be here all day, baby. You and I are gonna be real good friends.
เรียบร้อย โอเคทุกคนเกมนี้ Ravenor ประมาณนี้ผมก็ อาจจะสุดสุดเวทมากไม่ได้นะเออแบบฟินเราไม่ไหวนะถ้าสมมติฟินมันไหวหรือมันได้ฟรีเงี้ยผมก็จะทำสุดเวทให้นะแต่ก็ประมาณนี้ก็ได้อยู่นะสามสี่กับไอ้แมทเมดนี่ก็ค่อนข้างจะเก่งอยู่ ก็ถ้า late ก็ยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะไอ้แมทเมดเนี่ย อ่ะประมาณนี้ฝากกดไลค์และ subscribe แบบเดิมเจอใหม่คลิปหน้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยเกมนี้ก็ประมาณนี้ไปและ bye ครับผม มันบอกโง่มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเต่า